ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหลายเหรียญนะครับ และวันนี้จะมีข้อเปรียบเทียบว่าเหรียญ ที่ใช่กับไม่ใช่นะครับ เหรียญแท้กับเหรียญเก๊นั่นแหละครับ ว่ามันแตกต่างกันแบบไหนเนี่ยผมจะมี ภาพของรายการที่ขยายได้กล้องจุลทรรศน์มาแพร่ภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเอาชมกันไปเรื่อยๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำหลวงพ่อแดงนะครับ ปี 03 นะครับ 2103 มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับอันนี้เหรียญนี้ก็เหรียญแท้นะเหรียญของผมเองนะครับ เหรียญมี ของผมเองนะครับ มีหลายเหรียญนะนำมาลงหลายเหรียญนะครับหน้ากากทองคำเนื้อเงินและลงยาเหรียญลงยาเนื้อเงินหน้ากากทองคำทั้งนั้นนะครับ วันนี้ที่นำมาลงนะครับ และจะมีภาพสวยๆในเหรียญแท้เป็นแบบนี้นะครับ ท่านต้องตาดีตาได้ตาร้ายตาเสียนะครับ ว่าเป็นพระแท้แบบไหนพระเก๊แบบไหนท่านสังเกตดูให้ดีนะครับ สังเกตดูความคมความชัดและความแน่นอนนะครับเหรียญราคาหลักล้านนะครับ เป็นเหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเหรียญนี้ก็เป็น ลงยาแดงไว้นะครับ เป็นเหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับ ดูครับ ดูพระเลขพศนะครับ ความคมขนาดไหนครับ ท่านลองดูใบหน้าดูดวงตาดูปากนะครับ ทองคำแท้นะครับ เนี่ยผมจะไม่พูดมากนะครับ ท่านให้สังเกตดูนะครับ ดูเลขศูนย์ ดูเลขศูนย์หรือเลขว่าวงเล็บว่าแดงนะครับ ดูแดงมันแตกต่างกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพ สแกนจากกล้องวิดีโอไอ้กล้องจุลทรรศน์นะ 3000x มาให้ท่านเปรียบเทียบให้ชมนะครับ ท่านลองดูแดงตัวนี้นะครับ เป็นลายตัวหนังสือนะแดงนะครับ เนี่ยเป็นแบบไหน แล้วมันของแท้แบบไหนของแท้แบบไหนดูเหรียญนี้อีกเหรียญนะครับ ผมชัดเจนแจ๋วมากเลยครับ นี่เป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับ ดูเลขศูนย์นะเลขศูนย์เลขพศและเลขศูนย์ต้องเป็นแบบไหนนะให้สังเกตดูนะครับ ระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญเก๊นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ดูความแตกต่างกันจะเขียนว่าแท้เรียกเก๊นะครับ ท่านดูเองนะผมไม่บอกนะครับเพราะสแกนได้กล้องจุลทรรศน์มาแล้วนะครับ 3000x นะครับ เหรียญที่เขียนว่าเก๊นั่นสแกนไม่ผ่านนะครับ ตรวจค่าโลหะไม่ผ่านนะครับ ตรวจค่าโลหะไม่ผ่านในเหรียญนะครับ เหรียญแท้ท่านสังเกตดูครับ แท้กับแท้เก๊กับเก๊นี่ท่านด้านใบหูนี่แดงนะครับ ดูสองเหรียญนี่แท้ทั้งสองเหรียญนะครับ ดูตัวหนังสือ ดูเลขพศนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะเก๊กับแท้นะครับ มีตัวอย่างให้ชมกันจะๆกันไปเลยนะครับ เราเขียนว่าคำว่าแดงให้ท่านสังเกตดูนะครับ มันเป็นแบบไหน ถ้าท่านสังเกตเห็นแล้วก็รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะครับ พระหลุดมีเยอะนะครับเนี่ยดูครับดูตัวอู่ด้านหลังเก๊กับแท้นะเป็นแบบไหนมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าลองสังเกตดูเหรียญหลักล้านนะครับหลายล้านนะครับเหรียญแท้ นี่ผมก็ได้มาเก็บไว้หลายเหรียญนะของแท้ทั้งนั้นนะครับ ท่านดูเองนะครับดูคำว่าแดงตัวเดียวจบ จ่ายตังค์ได้เลยครับ รับประกันเลยจ่ายตังค์ได้เลยผมสะสมไว้ผมเล่นไม่เหมือนเขานะครับประเภทว่าตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะผมไม่สนเลยนะครับ ถ้าผม สแกนแล้วไม่ผ่านผมจะสนทำไม เขาบอกเหรียญราคาเหรียญแบบนี้ต้องราคาเท่านั้นเท่านี้มันไม่ใช่นะครับสแกนไม่ผ่านแล้วเล่นทำไมครับมันของ ไม่จริงนะครับของจริงต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับของจริงนะครับต้องสแกนในกล้องจุลทรรศน์หาค่าของ เนื้อโลหะ ในองค์พระได้นะครับเนื้อส่วนผสมนะครับ ต้องผ่านเท่านั้นนะครับหน้ากากทองคำทองคำนี่แท้นะครับบางองค์ก็หน้าสวยมั่งไม่สวยมั่งแล้วแต่พระบางองค์มันอยู่ที่การ ใส่หน้ากากนะคนทำช่างทองนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับแต่เนื้อพระไทยนะครับดูตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับมันแตกต่างกันแบบไหน ตัวหนังสือเลขพศดูดวงตานะครับ ดูเนื้อโลหะแบบไหนพระแท้แบบไหนพระเก๊มันจะแตกต่างกันไกลนะครับ เหรียญของผมจะไม่มีบ่ามีไหลมีอะไรจุกมีอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีนะครับที่สแกนผ่านนะครับ ที่พวกมีประเภทนั้นสแกนไม่ผ่านแม้แต่เหรียญเดียวนะครับไม่ตรวจค่าโลหะอะไรไม่ผ่าน <coughs> ก็ชมไปเรื่อยครับ นี่ครับเหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน ผมได้มีหลายเหรียญนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็เบอร์ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับติดต่อมาได้เลยนะ แบ่งปันได้นะแต่หลักล้านนะครับหลายล้านนะครับคุยกันได้นะครับ คุยกันได้ นี่ของแท้ทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญย้ำว่าทุกเหรียญ แท้ทุกเหรียญนะครับพิสูจน์ได้นะแท้ต้องพิสูจน์ได้แท้ก็แท้วันยังค่ำเก๊จะมาเป็นแท้เป็นไปไม่ได้ครับ ของเก๊เนี่ยจะเป็นของแท้เป็นไปไม่ได้ของแท้ก็ต้องแท้วันยังค่ำถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะสนใจครับหลังไมค์ได้เลยนะ0946204471หรือติดต่อทางเบอร์ไลน์ได้นะครับพระนี้ผมยังไม่ได้ ผมสะสมไว้นานแล้วนะครับผมไม่เคยเอาภาพผมนำแพร่ภาพไม่กี่ครั้งนะครับ แบบว่า วงการพระนี่ต้องสั่นสะเทือนเลยนะครับเพราะผมเปิดเผยตัวนี้ออกมา เปิดเผยออกมาจากกล้อง โทรทัศน์ 3000X นะครับที่ถูกกระชากออกมาแล้วนะครับว่าที่ไหนปลอมที่ไหนแท้ที่ไหนเก๊นะครับตรวจค่าโลหะใน ของในเหรียญได้นะครับ แต่ผมจะไม่พูดมากนะท่านให้ลองสังเกตดูว่าแท้กับเก๊เป็นแบบไหนตัวอะไรมันจะผิดกัน